สวนน้ำสวนสัตว์ขอนแก่น วันนี้นะคะช่อง zapzaa ห้าหก จะมารีวิวสวนน้ำสวนสัตว์ขอนแก่นนะคะ ก็คือเป็นสวนสัตว์ขอนแก่นก็มีสวนน้ำอยู่ข้างในด้วยนะทุกคนเราซื้อบัตรผ่านประตูเข้ามาเสร็จแล้วเราก็มาดูแผนที่กันเลยนะทุกคนราคาค่าตั๋วเข้ามาแม่ออจำไม่ได้นะคะ ต้องขออภัยด้วย วันนี้แม่ออจะมารีวิว water park เลยนะคะสวนน้ำนะคะเพราะอากาศร้อนมากไฮไลท์ที่สำคัญของเขาอีกจุดหนึ่งนะคะ ก็เป็นสกายวอล์กนะคะ แล้วก็หินล้านปีนะ แต่ว่าแม่ออยไม่ได้พาไปนะแม่ออยนั่งรถชมสัตว์แล้วก็มาที่สวนน้ำเลยนะคะอ่ะเดี๋ยวเราไปซื้อตั๋วค่าเข้าสวนน้ำกันค่ะ
เราจะมาเล่นสวนน้ำกันในสวนสัตว์กันนะคะทุกคน ค่าเข้าผู้ใหญ่เด็กโต สี่สิบบาท อ่ะแล้วก็เด็กเล็ก สามสิบบาท เด็กต่ำกว่าสามขวบเข้าฟรีนะคะหนึ่งข้อปฏิบัติในการใช้สวนน้ำ อ่ะ ต้องใส่ชุดว่ายน้ำด้วยนะคะ แล้วก็ค่าเช่ารองเท้า สิบบาท อันนี้เดี๋ยวเราซื้อตั๋วเสร็จแล้วก็ ถอดรองเท้าไว้ตรงนี้นี่
อ่ะแล้วก็สำหรับใครที่ไม่มีชุดว่ายน้ำนะ ก็มาเช่าตรงนี้ได้เลย เขาจะมีชุดว่ายน้ำให้เช่านะคะ ผู้ชายผู้หญิงเด็ก แล้วก็มีห่วงยางให้เช่าด้วย แต่ว่าแม่ออยแนะนำนะคะสำหรับใครที่ตัวใหญ่มากๆ แนะนำให้เอามาเองนะคะ ชุดว่ายน้ำเพราะว่าไซส์เขาจะมีไม่พอนะคะ แล้วก็จะมีจุดขายมาม่าอาหารเครื่องดื่มเนี่ยนะคะอ่ะเดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันเลยค่ะ
นี่เรามีน้ำวนด้วยนะที่เราแบบว่าว่ายวนไปรอบๆเนี่ย วนไปรอบๆมีสไลเดอร์ สไลเดอร์น่าจะปิดอยู่อะ
นี่นะคะ ตอนนี้เด็กๆ แล้วก็ป๊าป๊าก็เล่นน้ำก็อยู่ในนี้นะคะ เนี่ยอยู่ในสไลเดอร์เนี่ยแต่ไม่รู้ว่าคนไหนเป็นคนไหนมาม่าก็มองไม่เห็นส่วนน้ำเขาตั้งอยู่ที่บนเนินเขานะทุกคนคือวิวดีมาก นี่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 ตอนนี้น้ำก็เลยจะหล่นมานะนี่ป๊าป๊าแล้วก็เด็กๆนะกำลังรอน้ำมาหล่นลงมาอยู่ทุกคนนี่เตรียมพร้อมกันเลย ลงมาแล้วโอ้โหซูมเลยเย็นสะใจกันเลยทีเดียวพอหิวนะคะ ก็มาสั่งข้าวไข่เจียวกินกันได้นะเขามีจุดบริการขายข้าวไข่เจียวนะทุกคนมีซูชิแล้วก็มีร้านกาแฟด้วยนะ ถ้าหิวก็สั่งได้เลยแล้วเขาจะมีจุดแบบว่าให้นั่งกินข้าวได้ด้วยนะทุกคนอ่ะเดี๋ยวเราก็ไปเล่นน้ำกันต่อ
มีสไลเดอร์สูงด้วยแต่เขาปิดนะทุกคนไม่ได้ให้เล่นค่ะ ตรงนี้ก็จะอีกโซนหนึ่งนะคะ อ่ะ มีสไลเดอร์แค่อันเดียว แต่น้ำว่าน้ำจะลึกกว่าตรงนั้นอ่ะ
อ่ะเดี๋ยวมามาจะพาเด็กๆไปอาบน้ำกันเดี๋ยวเราไปดูห้องน้ำกันนะคะสำหรับห้องอาบน้ำจะเป็นห้องอาบน้ำรวมนะคะ แล้วก็จะมีห้องแต่งตัวให้เป็นห้องๆนะ ห้องน้ำก็อยู่ตรงใกล้ๆห้องแต่งตัวนี้เลยแล้วตอนนี้นะคะ เด็กๆก็อาบน้ำกันเสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราจะกลับที่พักกันนะคะ วันนี้ก็คือเหนื่อยมากทุกคนแล้วก็อากาศร้อนมากนะคะ และนี่ก็คืออาหารเย็นของเรานะคะ ทุกคนพอหม่าม้ามาถึงโรงแรมก็เดินออกมาซื้อกับป๊าป๊านะคะ ก็คือเดินออกมาจากโรงแรมแล้วก็เลี้ยวขวาเดินตรงมาเรื่อยๆเลยค่ะก็จะเจออาหารขายเยอะมากค่ะแล้วก็เรามีไก่ย่างเขาสวนกวางด้วยทุกคนอ่ะได้ได้น้ำแตงโมมาแก้วนึงนะคะ เดี๋ยวเราก็ไปกินในห้องกันนะคะ วันนี้เย็นๆเปิดแอร์กินข้าวในห้อง ไม่แพงเลยนะ เนี่ยหมกหน่อไม้ก็อร่อย
ยี่สิบ
ยี่สิบบาทนะหมกหมกไก่เนี่ยหมกหน่อไม้ไก่เนี่ย ทุกคนข้าวเหนียวก็ให้เยอะ ออกไปซื้อได้เลยถ้ามาพักที่แมมมอสเนี่ยใช้ได้อาหารไม่แพง อ่ะโอเค เดี๋ยวขอตัวกินข้าวก่อนนะคะ
อาหารเสียหรือเปล่า
ก็ขอบคุณนะคะสำหรับการติดตามรับชมนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะคะ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย